สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวบรรไรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดู ไก่งวงนะคะ ไก่งวงกำลังฟักไข่ของเขาเห็นไหมคะ อืม ฟักไข่นะคะ มาดูกันนะว่าได้กี่ตัวแล้วนะคะ ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะ มาดูกันนะ มันจะดุไหม ไหนดูสิ ดูหน่อย ว้าว ได้ยินเสียงแล้ว ดูหน่อย ดูหน่อย ไหน จิ๊บจิ๊บ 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 อ๋อได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงยังไม่เห็นตัวเลย ดูหน่อยดูหน่อยขอดูหน่อยนะ ดูหน่อยนะจ๊ะออกแล้ว ไหนไหนไหน กี่ตัว เพิ่งฟักออกตัวหนึ่ง ไหนดูหน่อย โอ้ยไม่เห็น ไหนเหลือกี่ตัว เพิ่งฟักได้นะคะเนี่ย อืมไข่ไก่งวงนะคะ จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ อืม เดี๋ยวให้แม่เขาฟักก่อน อ่าออกแล้ว กี่ตัว ดูหน่อย ดูหน่อย โอ้ยไม่เห็น เห็นตัวเดียวมันมีอยู่เก้าฟองนะคะเพิ่งเห็นตัวเดียว อืม จักกะแหล่งจักกะแหล่งดูหน่อยให้แม่ดูหน่อย ไหน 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 อ้า เห็นตัวเดียวเพิ่งเห็นตัวเดียว จักกะแหล่งฟักไข่ใช่ไหม มีกี่ตัวแล้วเพิ่งเห็นตัวเดียว ไข่เก้าฟองนะคะทยอย ทยอยฟักนะ ฟักดีๆนะเดี๋ยวแม่จะทำคอกให้ละ สถานที่เขานะคะเขามาไข่มาวางไข่ เห็นตัวเดียวนะคะ แต่แม่เขาหวงมากเลย อ่ะไม่รบกวนละ ไม่รบกวนแล้วนะจักกะแลง อืมกกไข่ไปซะ